เรามาค่ะเพราะเราจะไปเก็บมะไฟกันค่ะตามมาค่ะพ่อยังไม่เอกมาด้วย
ไหนมะไฟ โอ้โห ดกมากเลยอ่ะ
มาอยู่นี่
แทน
น้องเอกไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เอาชิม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 
นี่อ่ะ
อ่ะมาไฟครับลูก
อันนี้คือกับข้าว
ไหน
หนูกำลังผัดกับข้าวอยู่
ออกน้ำเอกไปเฝ้าต้น
ไม่มีตะหลิวไงก็เลยผัดแบบนี้
เอก ขึ้นมาแล้วมาช่วยรับหน่อย
แกะค่ะ
ชิมดูก่อนนะ ถ้าอร่อยเดี๋ยว
พ่อกว่าจะปีนได้เหนื่อยไหม
ไหนมาดูสิคะซิ
ถ้าพ่อล่วงลูกตกลงมาถูกหนูทำไง
มาดูสิ
ไปค่ะช่วยด้วยหนูหนัก
ลงมาแล้วมา ไหนดูซิลงมาไฟบ้างเหรอ ไปกินกันเร็ว
พ่อ เถอะแม่ถือให้หน่อย
ไปถือไปกินเลยลูก
เรามาชิมมะไฟกันนะคะไม่แข็งนิ่ม แล้วแกะยังไงอะ
แกะเลยค่ะ ตรงกลางเอาเล็บแกะ
อร่อย เอาไปขายเลยไหมแม่
ได้สิคะลูก
ถ้างั้นก็ไปขายเลยนะ
โลเท่าไหร่ดี
ขา ยลูกค้าซื้อเต็มแน่
ขายโลเท่าไหร่อ่ะ
25ได้ไหม
25ตามพ่อดีกว่า